โอ้ยเก้าห้าแล้วเหรอเนี่ยเตะกันนานแล้วดิเนี่ย อืมไปแล้วครับ อ้าว หกโอ้โห ออกครับ
อาจารย์เวลาเขาเสิร์ฟเปิดบังผมหน่อย เอาอาจารย์ตั้งไว้ครับท่าน
โอ้ย โอ้ยไม่โอ้ย
ตี บนลงหัวตี
แหมจะ show off ซะหน่อย เอ้านี่เอาขอบกันไปนี่ <laughs> ลงจนได้ครับ โอ้โห โอ้ลงจนได้ครับ มาเลยเจ็ดครับตะกร้อทีมสุวรรณภูมิเสิร์ฟ อัพนี่ เอามา โอ้ยไม่ข้ามครับ
น้ำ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 สีแดงเตะดีสีน้ำแล้วเนี่ย
เอ้า บลง ได้แต้ม <laughs> เออ โอ้ลง <laughs> เรียบร้อย เออ มัน มันโอ้โหนี่เสิร์ฟก็ได้แต้ม เออ
เฮ้ยใครว่ามึงใครว่ามึง
อ้าว อ้าว โอ้ยพลิกเน็ตโอ้ย ลูกนี้เขาเรียกลูกพลิกเน็ตนะครับ
เอาตั้งไปอาจารย์
มา รับเอา เอ้าเข้าไปโอ้ ดีดไม่กลับครับตั้งไม่กลับ เอาไม้ครับตั้งมาไม้สิบทรงเรียบร้อย <laughs> ไหลตามน้ำเลยไม่เรียกไหล <laughs> ฝีมือครับฝีมือไหลตามน้ำแล้ว อ้าว โอ้ยไม่โอ้ยไม่ถึงครับ โอ้โห สุดเอื้อมสุดเอื้อม เอื้อมไม่ถึง อ่ามีแต่หมูหมูว่ะอ่ามาแล้วเอาเออ
ไปเลยอาจารย์ เป้าแล้ว
<laughs>
ก็เลยไม่ง่ายนะ
เออ
ไปดิไปดิ
เอา เอา เอาโอ้ย
เฮ้ยลูกคุยมองข้ามมาฝั่งนี้ดิเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บดีนะ อ่ะ เอาเลย
โอ้ เรียบร้อยครับ เสียดายลูกนี้ ลงจิกพื้นพอดีเลย เอาละครับมาชมคู่ต่อไปครับนี่เดี๋ยวคู่นี้ในตำนานครับ ยังคงรักษาแชมป์ได้ต่อเนื่องอ่ามา
มาแล้วมาแล้วมาเลย มามาลูกเลย
อ้าวออก
ราคาถึงราคา
<laughs> นี่ครับจานจบไปแล้วครับเรียบร้อยทีมนี้ เอานับแต้ม น่าเรียบร้อยโอ้สุดสวยครับ
ลงขนาดนี้ไม่ตายไม่ว่าไง
เรียบร้อยเปลี่ยนนะครับ อ้าว
เอาไปดิ เอาไปดิ ตายนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่ถึง
สองด้วยแท้
อ้าวเรียบร้อยครับ <laughs> มาไม่ทันเมื่อกี้มาไม่ทันเสียดายโอ้ไม่ได้มาไม่ทัน มาถึงเตะจบพอดี เออ อ้าวมา บล็อกกลับมาโอ้โหไม่ข้ามครับ
สี่สองสี่สอง
ลง <laughs> เรียบร้อยโอ้โหเยี่ยมเสียบ ลงท้ายเน็ตพอดีครับ ลงท้ายคอร์ดพอดีเลย
ห้าสองเอา
บุยเกือบครับเกือบ เฮ้ยไม่ข้าม <laughs> โอ้โห โอ้โหลูกส้น โอ้ยไม่ข้ามครับ โอ้ย โอ้โหลูกออกครับ โอ้ยโอ้โหพระเอกพระเอกจบแล้วอ้าวเดี๋ยวมาดูมาดูคู่มาดูคู่โหดดีกว่าครับนี่อ้าว เปลี่ยนบรรยากาศมาดูคู่โหดบ้างครับอ้าว นี่ มาดูเทคนิคการส่งตะกร้อครับนี่อ้าว ระดับแชมป์ทั้งนั้นเลยครับนี่กำลังแค่เล่นแค่สองคนได้นะครับนี่ ไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่อาจารย์ปั๊บส่งไป อาจารย์ปั๊บรับกลับมาส่งกลับมา นี่ปั๊บเสิร์ฟส่งไปอีกนี่ครับไม่ธรรมดาครับนี่คู่นี้สุดยอด คู่โหดแห่งปีนะครับนี่เห็นไหมครับฝีมือ โอ้ยเกือบแล้วโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่โอ้เอาเอา เอา โอ้โหสุดยอดอาจารย์ อือหือเอา เอา โอ้โหส่งไปอีกมันไม่ลงครับยังไม่ลงฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยทั้งคู่นี้เอา สอง หนึ่ง สองสาม สี่โอ้ยเกือบ โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหขอบคุณมากครับเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนี่ เอาแล้วครับ โอ้โหนี่สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดอ่ะเดี๋ยวโชว์อีกลูกนี้อีกลูกหนึ่งครับนี่โอ้นี่หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดส่ง แปด เก้าโอ้โหนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกส่งนี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเอาปั๊บหนึ่งสอง สามสี่ ห้า นี่อาจารย์นี่โอ้โหนี่สุดยอดเลยคู่นี้ โหนี่คู่โหดครับนี่ปึ๊ก เอาละครับอ้าว เดี๋ยวไปชมในเวทีต่อไปครับนี่ นี่สุดยอดเลยโอ้โหฝีมือลายมือไม่ธรรมดากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวลงสนามกันแล้วคู่นี้นี่ <laughs> โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูมือเสิร์ฟสุดยอดฉมังของทีมนี้ครับ นั่น